Hello welcome to น่านบ้านหลวง Peer Center นะครับ ยินดีต้อนรับนักเรียนนะครับ เข้าสู่ศูนย์ Peer Center อำเภอบ้านหลวงจังหวัดน่านนะฮะ เรามาเรียนภาษาอังกฤษเพื่อทักษะในการสื่อสารที่เพิ่มขึ้นหรือว่าที่ดีขึ้นของท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านแล้วก็นักเรียนด้วยนะครับ เป็นภาษาอังกฤษระดับขั้นพื้นฐานนั่นเองนะฮะ อยู่กับครูหนุ่มครับ Teacher 24/7 นะฮะ เราสอนภาษาอังกฤษกันแบบ 7 วัน 24 ชั่วโมงผ่านทางโซเชียลมีเดียแห่งนี้ครับ เว็บไซต์ youtube.com นั่นเองนะฮะ ท่านผู้ชมแล้วก็นักเรียนครับ ในคลิปวิดีโอนี้ครูหนุ่มมีสำนวนภาษาอังกฤษนะฮะที่จะมานำเสนอครับนำไปใช้พูดคุยกับเพื่อนๆชาวต่างชาติได้ ซึ่งเป็นสำนวนที่น่าสนใจนะฮะ นักเรียนครับเคยไหมครับที่ ครั้งหนึ่งนะฮะเราอาจจะเคยทำผิดพลาดพลั้งไป นะฮะหรือว่าอาจจะเคยทำผิดแบบไม่ได้ตั้งใจเนี่ยนะฮะแต่ว่าเราอยากจะได้การให้อภัยจากเพื่อน หรือว่าจากคนที่เรารู้จัก หรือว่าจากคนที่เราสนิทสนมด้วยนั่นเองฮะเพราะฉะนั้นแล้วถ้านักเรียนเคยรู้สึกแบบนี้มาก่อน แล้วอยากจะได้ สำนวนภาษาอังกฤษนะครับ ไปพูดกับเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยครูหนุ่มขอนำเสนอประโยคสำนวนภาษาอังกฤษนี้ครับว่า forgive and forget นะครับ forgive and forget อีกครั้งหนึ่งครับ forgive and forget นะฮะนั่นก็คือ การให้อภัยแล้วก็ลืมสิ่งนั้นไปซะนั่นเองนะฮะ forgive and forget นั่นก็คือการลืม หรือว่าการให้อภัยนะฮะ นั่นก็คือการที่เราเนี่ยนะฮะให้อภัยในสิ่งที่ คนอื่นเขาทำผิด แล้วก็ลืมมันไปซะ อย่าเก็บเอามันมาจำใส่ใจนั่นเองนะฮะ อย่าลืมครับ forgive and forget ครับ forgive and forget นั่นก็คือการให้อภัยนะครับ เราก็ลืมมันไปซะนั่นเองนะฮะ เอาไปพูดกับเพื่อนๆชาวต่างชาติดูก็แล้วกันนะครับ คิดว่าสถานการณ์ในเรื่องของความขุ่นข้องหมองใจน่าจะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับ See you later bye bye.